วันนี้ของเล่นใหม่มาอีกแล้วโปรแท็บ
ครับ
โชว์ก่อนเลย
AVODA
AVODA
นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ไบซันใช้ในเหล็ก
อ่า
นะครับ ก็คือ Single Length นั่นเอง
จริงๆเห็นตั้งแต่ตอนชนะ ยู เอส Open ป่ะ
ใช่ มันจะเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งของทอมวิชอน
อืม
ทอมวิชอนเนี่ยเขาก็จะเชื่อในเรื่องของ เอ็ม โอ ไอ ของไม้
อ่า
ให้เท่ากันให้หมด น้ำหนักหัวให้เท่ากันให้หมด lie angle เท่ากัน ความยาวเท่ากัน ซี พี เอ็ม จะได้เท่ากันเอ็ม
อืม
โอ ไอ จะได้เท่ากัน
อืม
แล้วก็จะได้ตีสวิงเดียวกัน
ก็ตีเหมือนกันหมด
ถูกต้อง
อ่า ครับ
นะครับ มีให้ สอง ตัวเลือกนะ
อ่า
ว่าเป็น combo เปลี่ยนความยาวก็ได้ หรือเราเหมาะกับ single length มากกว่า
ก็แฟนคลับไบซันนี่น่าจะชอบนะ
ถูกต้อง
Single length เนี่ย ก้านจริงๆมันยาวเท่ากับเหล็กอะไรครับ traditional ธรรมดา
อย่างไบซันอะทำยาวเท่าเหล็กหก
อ่า pitching ก็คือยาวเท่าเหล็กหก
ใช่ แต่ของ AVODA จะทำเท่าเหล็กเจ็ด
ก็คือ standard เหล็กเจ็ด
สามเจ็ดสามเจ็ด
โอเค
สามเจ็ด มันจะมีหัว combo กับ same same ก็คือความยาวเท่ากัน
อ่า ก็คือ single length เอง
ใช่
โอเค
ก็เป็นแบบนี้ หัวความยาวเท่ากัน
อ่า อ่า head weight
ไอ้นี่จะเบากว่า แล้วก็ลายจะแฟลตกว่า เพราะว่าการที่เราจดก้านยาวขึ้น
อืม
ไม้มันจะอยู่ไกลขึ้น
ลายมันจะห่าง
ลายต้อง flat
อ่า
flat มากขึ้น
ตัวห่างขึ้น
ต้อง โดนปลายไปหน่อย แต่เนี้ยแหละคือระยะเหล็กห้า
อืม แต่ one length มันก็อาจจะมีความที่ได้เปรียบก็คือสวิงเดียวที่เขาบอกว่าความซ้ำความสม่ำเสมอก็อาจจะมากขึ้น
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOUR Performance Golf ครับ ช่องเนิร์ดๆของคนบ้ากอล์ฟครับ วันนี้ของเล่นใหม่มาอีกแล้วโปรแท็บ
ครับ
โชว์ก่อนเลย
AVODA
AVODA
นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ไบซันใช้ในเหล็ก
อ่า
นะครับ ก็คือ Single Length นั่นเอง
จริงๆเห็นตั้งแต่ตอนชนะ ยู เอส Open ป่ะ
ใช่ ก็คือตั้งแต่เป็น free agent เนี่ย ก็คือใช้ไปหมดเลยเนาะ driver ใช้
อืม อืม
Shank เหล็กเปลี่ยนเป็น AVODA
อืม
wedge เปลี่ยนเป็น Ping
อ่า
เนาะ พัตเตอร์ซิก
อ่ายังอันเดิมอยู่ปะ
เนาะ อย่างนั้นเดิมอยู่นะครับ พูดถึงเรื่องของความยาวกันหน่อยดีกว่า
อืม
นะครับ
ไบรซันอยู่แล้ว signature เขาคือ
Single Length
อ่า
ด้านไม้กอล์ฟเนี่ยตั้งแต่ที่เราเริ่มเล่นมาเนาะมันก็จะค่อยๆ จาก driver ยาวค่อยๆ สั้นลงทีละทุกไม้ใช่ไหมครับไอเนี่ยมันจะเป็นศาสตร์ของ
ครับ ครับ
Ralph Mawby
อืม
Ralph Mawby เขาก็จะเชื่อว่าความยาวที่สั้นลงจะ control ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ต้องการในหัวเหล็กสั้นเนี่ย head weight หนักขึ้น
ครับ
แล้วก็ไล่ swing weight เท่ากัน
อืม
ใกล้ๆกัน
อืม
แต่ทีเนี้ยไอเนี่ยมันจะเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งของทอมวิชอน
อืม
ทอมวิชอนเนี่ยเขาก็จะเชื่อในเรื่องของ เอ็ม โอ ไอ ของไม้
อ่า
ให้เท่ากันให้หมด
อืม
เขาเลยคิดว่า เฮ้ยทำไมอ่ะเราไม่เอาเหล็กเนี่ยน้ำหนักหัวให้เท่ากันไว้หมดเลย
อืม
lie angle เท่ากัน ความยาวเท่ากัน ซี พี เอ็ม จะได้เท่ากันเอ็ม
อืม
โอ ไอ จะได้เท่ากัน
อืม
แล้วก็จะได้ตีสวิงเดียวกัน
ก็ตีเหมือนกันหมด
ถูกต้อง
อ่า ครับ
นะครับ ทีเนี้ยมันก็มีสองศาสตร์
อืม
ซึ่งไอชุดของ AVODA เนี่ยเขาก็มีให้สองตัวตัวเลือกนะ
อ่า
ว่าเป็น combo เปลี่ยนความยาวก็ได้ ห หรือเราเหมาะกับ single length มากกว่า
Single length เหมือนไบซันก็แฟนคลับไบซันนี่น่าจะชอบนะ
ถูกต้องนะครับ
โอเค
ซึ่งในการทำ test เนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมี สอง ความยาว
อ่า
อย่างอันเนี้ยการสั้นเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นความยาวของเหล็กเจ็ด standard
ครับ อืม
อันนี้จะเป็นความยาวของเหล็กห้า
อืม
ทีเนี้ยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมน่าจะต้องตี
อืม
เนาะ
แป๊บดีกว่า
ผมจะตีไอเนี้ยความยาว standard ในเหล็กเจ็ดเนี่ย
อืม
ทั้งหัวเหล็กเจ็ดกับเหล็กห้าแล้ว
ก็คืออันเดียวกันเลย
ใช่แล้วก็อีกหัวหนึ่งเนี่ยเนี่ยมันจะมีเหล็กห้าสองอันนะครับ
อ่า แล้วก็เหล็กเจ็ด
จะเป็นตัวเนี่ยเขียนว่า combo
อ่า
combo ก็คือหัวจะเบากว่า
อืม
แล้วก็ทำความยาวได้มากขึ้นไอ้นี่จะเป็น same ก็คือความยาวเท่ากัน
อืม ก็คือเท่ากันเลย
เนี่ยเดี๋ยว ใช่แล้วเรามาดูกันว่าเฮ้ยของผมไป
โอเค
single length ดีไหม
อืมแต่ในความ
นะครับ
combo ของ AVODA ก็จะไม่ไม่เรียงใช่ไหม
ใช่จะไม่เหมือนแบรนด์อื่น ปกติเหล็กจะห่างกันทีละครึ่งนิ้ว
อ่า
ไปจนถึง wedge เลยใช่ไหมแต่ wedge จะค่อยๆห่างกันทีจุดสองห้าของ
ครับ อืม
AVODA เนี่ยสี่ไปจนถึงเหล็กแปดจะห่างกันทีละจุดเจ็ดห้า
อืม
แล้วหลังหลังจากเหล็กแปดขึ้นไปเท่ากันหมดเลย
เท่ากันละอ่า ก็คือ
head weight หลังจากเหล็กแปดเท่ากันหมดเลย
กึ่งกึ่งซิงเกิลกึ่ง traditional
อ่าใช่
ตามตามเรียงไปตามไอ้นี่
คือเขาจะมองว่าเอ้ยเหล็กยาวบางทีอาจจะต้องใช้การยาวขึ้นเพื่อไปช่วย speed อะไรหน่อย
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกัน
ได้ ก็เดี๋ยวให้แท็บเป็นคนทดลอง
ครับผม
นะครับ โอเค ไปกัน
ไปกันครับ โอเคครับ
ประ ประจำที่
ก็ อธิบายในมุมการ fitting ก่อน จริงๆแล้วเนี่ย AVODA เนี่ย base ในการฟิตของเขาเนี่ยก็คือต้องหาฟิตก้านก่อน
อืม
ใช่ไหมก็เหมือนเหมือนปกติเนี่ยแหละที่เราฟิต
ครับ
มันก็จะมีก้านที่ collab กับแบรนด์ของเขาเนาะก็จะเป็นพวก เค บี เอส ซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีเนี่ยของ
อ่า
แอล เอ ด้วย
อ่า
นะครับ
แอล เอ ก็ไบซันอยู่แล้วนะ
ใช่ถูกต้อง
อะไรที่เป็นไบซันก็จะเข้ามาใน AVODA นะ
ทีนี้ครับต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเป็นก้าน เค บี เอส ซะส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าถ้าสมมุติเป็น
ครับ
Single Length ขึ้นมา โอกาสที่ต้องใช้ก้านเป็น Parallel ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ เพราะว่าหนึ่ง Parallel คือก้านมันมายาวเท่ากัน
อ่า
แล้วก็มา trim ปลายใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างถ้าเป็น Single Length มันก็ต้อง trim ให้เท่ากันหมด
ทีเดียว
ทีเดียวเลยความยาวเท่ากัน
ครับ อืม
เนาะส่วนมากต้องเป็นก้านสไตล์นี้ แต่ถ้าไม่ใช่ Parallel ขึ้นมาก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ทีเดียวแหละทั้ง ซี พี เอ็ม สวิงวง swing weight อะไรเนี่ยเพี้ยนเลย
เพี้ยนเลยคราวนี้อ่า
แต่ก็อาจจะเหมาะกับอาจจะไปเหมาะกับ combo ก็ได้ไง
อ่ามันมีเซต
อ่า
combo อยู่
นะครับ แต่ทีนี้อันนี้มันจะเป็นก้านที่วันนี้มันจะ
โอเค
test เรื่องของของความยาวได้ก็จะเป็นตัว พี จี ไอ เก้าสิบ อันนี้จะเป็นของความยาวในเหล็กเจ็ด
ครับ
สามสิบเจ็ดจุดสองห้า
ครับ
กับอีกตัวหนึ่งจะเป็น สามสิบแปด ครึ่ง
อืม
นะครับ เพื่อจะดูว่าเราเหมาะกับแบบไหน
อ่า
ก็ต้อง base จากเดี๋ยวผมต้องตีเหล็กเจ็ดก่อน
อืม
ในหัวเหล็กเจ็ดเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวตีสักสามช็อต
อืม
ดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้
นะครับ เนี่ยเนาะตามสไตล์เลย
ตามสไตล์ไบรซัน
Jumbo Max
จัมโบ้แม็กมาด้วย
นะครับ Jumbo Max โอเค ต้องดอแล้วมั้ง Jumbo Max
ดูละ โอ้ ข้ามกรีนที่เซตไว้
อีกแล้วครับท่าน
<laughs> แรงดีครับ เอ้ยโดน เป็นไงครับ feeling แรก
นุ่ม top line ของเหล็กก็ดูไม่หนาไม่บางกลางๆไซส์เนาะออกออกยาวหน่อยออฟเซ็ตดูน้อยมากเลย
อืม ครับ
ก็ตามสไตล์ไบซันเลยไบซันชอบเหล็กแบบไม่มีออฟเซ็ต
อืม ผมพยายาม research แล้ว research มาทั้งคืนเลย
ครับ
ว่ามันอ่านว่าอะไรครับ <laughs> ท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์หน่อย ว่ามันอ่านว่าอะไรครับ ไอ้รุ่นนี้ หรือยังไง แต่มันหาไม่เจอไง
ครับ
ใช่ไหม <laughs> นะรู้รู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอเค ฝากท่านผู้ชมแล้วกัน <laughs> มันอ่านว่าอะไรนะครับนี่
โอเค
โอเค
แก้ระยะให้ผมแล้วเหรอ
เรียบร้อยร้อยเก้าสิบละ
ทำไมไปไกล ทำไมไปไกลจัง
เป็นร้อยเก้าสิบละ
โอเคลูกที่สอง
นี่แหละ ระยะที่คู่ควร
พอ grip ใหญ่มันไม่ค่อย turn เลยเนาะ closure rate น่าจะต่ำน่าดูเลย
อืม ก็ด้วยเทคโนโลยีของเขาอยู่แล้วคือถ้า grip ยิ่งใหญ่มันจะยิ่งเหมือนจะ release ยากขึ้นนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
อัน single length เนี่ย ก้านจริงๆ มันยาวเท่ากับเหล็กอะไรครับ ถ้าถ้าเทียบกับ traditional ธรรมดา
อย่างไบซันอะทำยาวเท่าเหล็กหก
อ่า pitching ก็คือยาวเท่าเหล็กหก
ใช่แต่ของ AVODA จะทำเท่าเหล็กเจ็ด
ก็คือ standard เหล็กเจ็ด
สามเจ็ดสามเจ็ด
โอเค
สามเจ็ดนะครับโอเคอีกหนึ่งลูกดอแล้ว
อืม
เฮ้ยชง
ลงแล้ว คาเส้นเลยลูกนี้ เออ เสียงดีนะ
เฮ้ย
ฟังแล้วเสียงมันนุ่มอยู่
นุ่มนุ่มนุ่มมาทีนี้เราได้เบสสามตัวเลขอ่าของเลขเจ็ดแล้ว
อืม
เดี๋ยวผมลองอย่างนี้ก่อนแล้วกันเอาก้านเนี้ยไปใส่หัวเลขห้า
ได้
อ่ะทีเนี้ยมันก็จะมีสองหัวเนาะ
โอเค อืม
มันจะมีหัว combo กับ same same ก็คือความยาวเท่ากัน
อ่า ก็คือ single length เอง
ใช่
โอเค
ง่ายๆเลยก็เป็นแบบนี้หัวความเนาะหัวความยาวเท่ากัน
อ่า คือมันต่างกันตรง swing weight หรือเปล่า
head weight ไอ้นี่จะเบากว่าแล้วก็ลายจะแฟลตกว่าเพราะว่าการที่เราจดก้านยาวขึ้น
อ่า head weight อืม
ไม้มันจะอยู่ไกลขึ้นลายต้อง
ลายมันจะห่าง
flat
อ่า
flat มากขึ้น
ตัวห่างขึ้น
ถูกต้อง
โอเค
โหนี่ไม่เคยลองเลยนะไม่เคยลองเลย
พี่อะเคยลอง
ไม่เคยลองไม่เคย ตีเลย single length
single length ตอนไปออกรอบด้วย
ไม่เคยตีเลย
<laughs> ความเห็นส่วนตัวคือเหล็กสั้นน่ะรู้สึกว่าตีง่าย spin สูงขึ้น แต่พอเหล็กยาวอ่ะ
อืม
struggle เรื่องไอ้ทำให้เราตียากเรื่องการที่เราจะ launch ลูกให้โด่ง
อ่าน่าจะเป็น
เวลาตีเหล็กยาวขึ้นกรีน รู้สึกว่าต้องต้องเร่งเพื่อเพื่อให้ลูกมันโด่งขึ้นไป แต่ว่ามันอาจจะเป็นความไม่ชินด้วย จริงๆก็อาจจะมีคนที่ชอบ single length อยู่แล้ว
คืออันนี้เดานะถ้าเป็นความยาวเท่ากันแล้ว
นะครับ
speed เยอะอาจจะ match สมมตินะสมมติ
อืม อ่า ใช่
ซึ่งตอนนี้รู้สึกคนล่าสุดที่ลองเลยนะเซอร์ไพรส์มากก็คือเจสันเดย์
อืม
ที่เห็นใน Instagram เขากำลัง
ครับ
test ของ AVODA เลย
อืม
รู้สึกน่าจะเป็นก้าน ที จี ไอ ผมเดาว่า หนึ่งร้อยสิบ
อืม
หนึ่งร้อยสิบ นะ ที จี ไอ หนึ่งร้อยสิบ ทีนี้ปกติเหล็กห้าผมน่าจะสักสองร้อยสิบ สองร้อยสิบ
ตั้งไว้
อ่า
สองหนึ่งห้าก่อนแล้วกัน
โอเค
จดแล้วเป็นไงบ้างครับเหล็กห้าในความยาวเหล็กเจ็ด
feel แบบเหมือนถือไม้เด็กๆหน่อย
อ่าใช่ใช่ตอน
เพราะว่าไม่เคยเห็น loft ตั้งขนาดนี้ในความยาวสั้นขนาดนี้
อืม น่าจะเรื่องความชินด้วยนะ
อ่า
ที่จะต้องปรับตัวนะสมมุติว่าถ้าคนที่ชอบ
ทีนี้สวิงมันต้องเหมือนกันเนาะ
อืม
shaft plane เท่ากัน แต่บอลอาจจะอยู่ซ้ายได้หน่อยอ่ะลองดูหน่อย ทีนี้ตัวเลขที่น่าจะโฟกัสเลยนะ ให้ผมเดาก็คือ Club Head Speed
ครับ
Launch Ball Speed
อืม
เพราะว่าสามตัวเลขนี้แหละมันจะเปลี่ยนเรื่องของความสูง
ครับ
เนาะ หนึ่งร้อยสิบแปดอยู่นะถือว่าสูงอยู่นะ
พีคไฮยังสูงอยู่ ระยะก็ยัง โอเคอยู่นะ
อืม
แต่ carry อาจจะสั้น นิดหนึ่งป่ะ
ใช่
carry ได้สองร้อยจริงๆเมื่อกี้เหล็กเจ็ดก็ carry เกือบร้อยเก้าแล้วนะ
<laughs> ใช่
ด้วยความยาวเอออาจจะเป็นไปได้นะครับ
ครับโอเคอีกหนึ่งลูก
สักที แต่เสียงดีนะ เป็นไง Contact Feeling
มันรู้สึก เหมือน <laughs> ไม่เคยตีความยาวนี้มาก่อน
อ่าอาจจะไม่ชิน
มันจะก้มๆหน่อยก้มๆหน่อย
ครับ
เนาะ โอเคทีนี้ต่อไปลองเป็นตัว combo ดูหน่อย
อืม
ก็คือเปลี่ยนก้านเปลี่ยนหัวเลย
เพิ่มความยาวให้มาเป็นค่อนข้างจะ เท่า standard ธรรมดา
ใช่ ปกติเหล็กห้าผมน่าจะต้อง ball speed สักร้อยสี่สิบบวกๆนะโอเค
อืม
combo
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นความยาวปกติละ
อืม น่าจะคุ้นเคยขึ้นหน่อย
คุ้นเลย <laughs> ยาวแล้ว
คุ้นเลยนะ เหลือแค่ grip อย่างเดียว
grip ยังแอบใหญ่ไปหน่อย
grip นี่เราสามารถเลือกได้ไหม สมมติว่าถ้าเราชอบ
เลือกได้ครับไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ grip แบบ Jumbo Max แบบนี้ก็ได้
โอเค อืม อืม มาเลยระยะ <laughs> เหมือนจะกลับมาหน่อย
โอ้
โดนนี่ใช้ได้เลยนะ
speed คนละเรื่องเลย กลับเลยเนาะ
เมื่อกี้มันประมาณเก้าเจ็ด
ใช่
ใช่ไหมเก้าหกเก้าแปดอะไรอยู่ประมาณนี้ครับ
ใช่
อืม
โดนปลายไปหน่อย แต่เนี้ยแหละคือระยะเหล็กห้า
อืม แต่ one length มันก็อาจจะมีความเนี่ยแหละที่ได้เปรียบก็คือสวิงเดียวที่เขาบอกว่าเอ่อยืนที่เดียวกันยืนความห่างเดียวกันความซ้ำความสม่ำเสมอก็อาจจะมากขึ้น
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ
ถูกต้องครับ
เสียงดีเว้ย จริงๆเสียงนี่น่าจะนุ่มอยู่นะ ตาม feeling นะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
อืม
โอเค
ความนุ่มนี่เทียบกับพวกเหล็กญี่ปุ่นได้ไหม
ได้
ได้เลยเหรอเขาเป็นอะไรนะทรีดี Print
สบาย เพราะว่าอันนี้ ถูกต้อง ทรี ดี Print นะครับทีนี้อย่างของผมเนี่ยตอนนี้อันนี้
อ่า
test แบบเร็วๆเนาะ combo ยังดูดีหน่อย
อืม อ่า
ทำ ball speed ได้ดีกว่าแล้ว launch น่าจะสูงกว่า
อืม
อ่าไหนให้พี่ชุงลองเปิดดูหน่อยดิสมมติเราเหล็กห้า combo กับ same length
โอเค ดูตัวเลขกันหน่อย เหล็กห้ากับเหล็กห้าเนี่ย same length เนี่ย คือ ball speed นี่ต่างกันแล้ว
ใช่เนาะ
ไอ้ one length เนี่ยโอ้โหหายไปเยอะพอสมควร
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ launch ออกไปนี่เซอร์ไพรส์เท่าๆกันเลยนะ
อืม สูสีเลย
สูสีเลยแต่แน่นอน
เออไอ
ball speed กับ launch เนี่ยมันจะเป็นตัวจุดที่ทำให้ peak height มันเปลี่ยนด้วยถ้าเราสังเกตเส้นสีฟ้ากับเส้นสีเขียวเนี่ยสีเขียวสูงกว่าชัดเจนเลย
อืม ใช่
นะครับสีเขียวสูงกว่าชัดเจนทั้งทั้งที่เนี่ย
ถูกต้อง
launch กับ spin เนี่ยเท่าๆกันเลยไม่ได้ต่างกันเลย
ครับ
ต่างต่างแค่ ball speed speed เป็นจุดช่วยในการทำให้ลูกกอล์ฟมันสูงขึ้นด้วย
อ่า
นะครับในเหล็กเนาะ
ครับ
ทีนี้ยังคาใจขอลองไอ้ single length อีกทีดิ
ได้
single length อีกทีเหล็กห้ามาขอลองอัดๆดูหน่อยมันอาจจะต้องแรงกว่านี้หรือเปล่า
เป็นไปได้
<laughs> อาจจะต้อง
ด้วยด้วยด้วยความไอความยาวที่มันสั้นลงนะครับ
ใช่แต่ club speed ห่างกันเยอะอยู่นะ
บอลก็ห่างกันพอสมควร
อู้
เร่งขึ้นมาครับ เร่งขึ้นมาครับ
ไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้น แล้วมันรู้สึกว่าโดนกลางง่ายขึ้นไหม
ใช่ใช่แต่รู้สึกมีอย่างหนึ่งก็คือมันรู้สึกตีโดดกลางง่าย
อ่า โดนแบบ center hit ง่ายขึ้นนะครับ
คือ feel แบบเหล็กเจ็ดอะ
อืม
สั้นหน่อยง่ายหน่อยแต่ลูกนี้ก็สูงขึ้นนะเพราะว่าเร่งหน่อย
อืม
บอลเริ่มมานะ
ก็อาจจะเหมาะกับคนที่อาจจะยังไม่ได้แม่นไหม เกี่ยวไหม ช่วยได้
ช่วยได้ผมว่าช่วยได้คือก็เป็นที่ถกเถียงกันมาเนาะ
อ่า อืม
ผมว่าถ้าอันนี้อันนี้พูดถึงนักกอล์ฟมือใหม่หน่อยเนาะถ้าเริ่มใหม่อาจจะเป็นข้อดีเพราะว่าเหมือนเราถูกเริ่มมาแบบเนี้ยอย่างไบซันจริงๆเขาใช้มาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วนะ
อ่า ใช่ ตั้งแต่เยาวชนเลย
ตั้งแต่เยาวชนนะเขาเล่นมานานแล้วนะเขาไม่ได้เพิ่งมาเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเราเริ่มมาจากอ่ะสมมติเราตี single length แล้วเราชอบแล้วถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆมันก็มีโอกาสทำให้เราคุ้นเคยได้ง่ายขึ้นอย่างตอนนี้ความคุ้นเคยของผมอาจจะกับ
อืม
combo ไง
อ่าใช่
กับ combo อยู่
เพราะว่าเราก็ตั้งแต่เด็กตีรุ่นนี้มานะครับ
ใช่ เนาะอ่ะขออีกสักทีหนึ่งดูซิว่าถ้ามันแบบเร่งหน้าไม้ดีๆโดนดีๆเนี่ยมันจะไปเหมือน
ได้
combo ได้ไหม
อืม
คือมันโดนง่ายนะ
จดเมื่อกี้คล้ายๆไบซันแล้ว <laughs> waggle นี่ เฮ้ยฮึบ นี่
พยายามพยายาม
<laughs>
แต่เนี่ยสมมติพี่ชุงลองกดไปที่คำว่า table ให้หน่อยครับ
single length เนี่ย เหมือนจะเห็นลูกออกขวานะ
อืม
ซะส่วนใหญ่นะครับ
เนาะ ball speed max max เลยเนี่ย
อืม
ผมว่าสองลูกสุดท้ายผม max มากๆเลยนะ
อืม
ยังอยู่แค่หนึ่งสี่หนึ่งเองอะ
ไออันธรรมดานี่ร้อยสิบสี่เลยร้อยสิบสองถึงร้อยสิบสี่เลยนะครับ
ไอ combo ครับ ใช่ใช่ ใช่
อืม
อย่างถ้าอันนี้อันนี้คิดคิดแบบตอนนี้เลยนะ ก็คือถ้าบางคนยังอยากได้สั้นหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือเหล็กยาวอาจจะไม่ต้องแบบยาวสุดก็ได้ทำสั้นลงมานิดนึง
ครับ
อาจจะเป็นสักเหมือนความยาวเหล็กหกอะไรเงี้ยอาจจะเห็น
อืม อ่า
ball speed ดีขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วยได้อีกแบบหนึ่งก็ได้แต่อย่างวันนี้ที่ให้ผมลองเนี่ยผมอาจจะยัง
อืม
match กับคอม combo มากกว่า
อืม
เนาะ
แต่ feel หัวอะไร feel ดี
feel ดี
ก็ถ้าคนที่ไม่ชอบ
feel ดี
one length single length เนี่ย ก็สามารถเป็น combo ได้
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับก็ก็สามารถมาลอง fitting ได้ แล้วก็จริงๆ หน้าตาก็น่าตีอยู่นะ
ออฟเซ็ตน้อยมากเลยนะ
อืม
ถ้ามาดูจริงๆเนี่ยออฟเซ็ตแทบไม่มีเลย
น่าจะ shape shot ง่าย
ถูกต้องนะครับ
อืม
แล้วก็ที่เคยดูมาเนี่ยไอ AVODA ของเหล็กเนี่ย
ครับ
อันนี้มันมีตัว concept ตัวหนึ่งนะ
อืม
ตัวที่ไบซันเอามาลองก็คือ เขาจะทำหน้าเหมือนพวก driver ก็คือมี
อืม
bulge and roll
อ่า
คือลด gear effect ไปอีก
อืม
สมมติเราตีโดนปลาย gear effect จะทำให้ draw ใช่ไหมไอ้นี่มันจะลด
อืม
gear effect ด้วยทำเหมือนทำหน้าตรงกลางให้มันนูนขึ้นมานิดนึง
อืม
เนี่ยเป็นโค้งอย่างนี้
ไบซันก็เป็นเหมือนกึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้เข้ามาเขาก็เหมือนมาช่วยนะ
ใช่
ให้ทุกอย่างมันอาจจะช่วยอีกนิดนึง
ใช่
นะครับ เออ
ถูกต้อง ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับ สนใจเนี่ยผมว่าอันนี้น่าลอง
อืม
อันนี้น่าลองมากใครสนใจยังเป็น
อืม
big fan ของ Single Length Bryson อย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้น่าสนใจ
ครับ อืมแฟนคลับไบซันทั้งหลายก็จริงๆก็น่าจะรออันนี้เข้ามาไทยนานพอสมควรนะ
น่าสนใจมาก
ก็วันนี้ก็ได้น่าจะมีโอกาสได้มาลองกันละนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณแท็บนะครับที่หาสรรหาอีกแล้วสรรหาของดีมาให้ลองแล้วก็มาป้ายยาท่านผู้ชมทั้งหลาย <laughs> นะครับ ก็จริงๆ อี พี หลังๆเนี่ยเหมือนมีของมาเรื่อยๆนะ มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่
ก็ต้องก็ฝากจดแท็บไว้ด้วย ก็ยังต้องสรรหาไปเรื่อยๆ ให้เพื่อให้ของที่ดีที่สุด
เนาะในมุม fitting เราก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นเรื่องแปะตะกั่วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันมีอีกหลายหลายอย่างที่สามารถเรามาทำ
นะครับ
test กันได้
อืม
นะครับ
ก็วันนี้นะครับก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับแบรนด์ AVODA นะครับ ยังไงวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ